สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ 2 ทุ่มนะครับ ของวันที่ 30 มกราคม 2568 นะครับ มื้อนี้แอดมินจะมาขอพรขอโชคลาภกับปู่องค์ดำนะครับ ให้ไปตำลาววันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับแนวทางของปู่องค์ดำนะครับ เมื่อวานนะครับ ปู่เพิ่นก็บ่ให้โชคเด้อครับเด้อ เพราะว่าปู่เพิ่นเขียนให้นะครับ 250 นะครับ 250 บ่เข้าเด้อปู่เด้อ ขอให้มื้ออื่นนะครับ เป็นวันศุกร์ของปู่นะครับ ก็ขอให้ FC นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ก่อนอื่นแอดมินก็ขอขอบคุณสายบุญนะครับ สายบุญทุกๆท่านนะครับ ที่ร่วมทำบุญมานะครับ ซื้อธูปซื้อเทียน ซื้อผลไม้ให้กับปู่องค์ดำนะครับ ล่าสุดนะครับ คุณแม่สำรอนนะครับ อยู่ที่มันจานะครับ คุณแม่สำรวยมหาสารคามนะครับ ท่านใดนะครับ สนใจนะครับ อยากได้รถมือสองคุณภาพดีนะครับ ก็ติดต่อมาได้เด้อครับเด้อ คุณแม่สำรวยนะครับ มหาสารคามนะครับ เพิ่นก็มีเต็นท์รถมือสอง คุณภาพดี ราคาถูกนะครับ ชื่ออู่เพิ่นว่าดีคูณดีนะครับ ชื่ออู่เพิ่นก็เป็นสิริมงคลเถอะเด้อครับเด้อ ชื่ออู่ว่าดีคูณดีนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณแม่นะครับ ที่ร่วมทำบุญมานะครับ ให้ลูกกอกแมว 200 บาทนะครับ ให้ค่าน้ำมันแอดมินบุญธรรมนำโชค 200 บาทนะครับ คุณแม่เมื่อวานบ่โชคดีนะครับ วันศุกร์ก็ขอโชคดีเด้อครับเด้อ ในวันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2568 นะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ มื้อนี้แอดมินก็ได้นำนะครับ ผลไม้นะครับ น้ำดื่มมาถวายให้กับปู่องค์ดำนะครับ เพราะว่าแอดมินจะมาขอพรขอโชคลาภกับเพิ่นตลอดนะครับ ช่วงเวลาประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ ผู้ใดเข้ามาก็สาธุเด้อครับ เด้อ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่องค์ดำนะครับ องค์ดำนะครับ ผู้ใดเข้ามาก็สาธุเด้อครับ เด้อ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ พรุ่งนี้ไปตำลาวด้วยกันนะครับ กับปู่องค์ดำนะครับ ปู่ งวดที่ผ่านมาปู่บ่ให้โชคเด้อ ปู่เขียนให้ 250 นะครับ ในวันศุกร์ก็ขอให้ปู่เขียนให้ตรงๆเด้อปู่เด้อ สามตัวนะครับ วันนี้แอดมินก็นำผลไม้นะครับ มาถวายให้ปู่ เปลี่ยนน้ำให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ของเก่าก็เหลืออยู่ครับ พุ้นนะ ของเก่านะครับ เพิ่นให้250นะครับอ่ะ มาดูของใหม่นะครับ มาดู ตัวเลขใหม่ของปู่องค์ดำนะครับเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ ปู่สาธุเด้อปู่เด้อให้ไปตำลาวนะครับ มื้ออื่นเด้อปู่เด้อ ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับมื้อนี้แอดมินก็ได้ไปซื้อธูปซื้อเทียนให้เพิ่นใหม่ทั้งหมดเด้อครับเด้อมีเทียนชัยด้วยนะครับ วันนี้บ่มีลมพร้อมนะครับ สว่างไสวมากนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่องค์ดำนะครับให้ปู่เพิ่นจุดใส่ธูปให้คือเก่านะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับวันนี้แอดมินก็ได้เดินทางไปนะครับ ไปซื้อน้ำดื่มนะครับ เปลี่ยนให้ปู่ใหม่ทั้งหมดนะครับ ผลไม้นะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อ ปู่ให้เขียนใส่ธูปให้คือเก่าเด้อปู่เด้อ แต่ว่ามื้อนี้ เทียนสว่างไสวมากๆนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อขอให้สว่างไสวนะครับ ขอให้ FC นะครับ ที่เพิ่นเข้ามารับชมนะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับพรุ่งนี้ไปตำลาวนะครับ มารอลุ้นกันนะครับ ปู่เพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ ตำลาวพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 31 มกราคม 2568 นะครับ มารอลุ้นกันเด้อครับเด้อว่าปู่เพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ FC ท่านใดนะครับ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็สาธุเด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่องค์ดำนะครับ มารอลุ้นนำกันนะครับ ว่าปู่องค์ดำเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ ให้ไปตำลาวพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 31 นะครับ วันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2568 นะครับเดี๋ยวมารอลุ้นนำกันนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ งวดเมื่อกี้ปู่บ่ให้โชคนะครับ งวดนี้ก็ขอให้ได้โชคเด้อปู่เด้อ วันนี้แอดมินก็ได้นำผลไม้มาเปลี่ยนให้ปู่นะครับ หลายอย่างนะครับ มีมะม่วงสุกเด้อมื้อนี้มีลำไยนะครับ มีส้มนะครับ ปลาตัวแดงถ้ามันแดงจึงคืนเถอะปู่ สาธุเด้อปู่เด้อ อาจจะมีเสียงนิดหน่อยนะครับ เสียงเพลงนะครับ เพราะว่า วัดบ้านภูแกลบนะครับ หรือว่า วัดบรรพตสันติวันนะครับ มีงานใหญ่ด้วยครับ เด้อเป็นยกช่อฟ้านะครับ ท่านใดนะครับที่อยากเดินทางมาร่วมทำบุญที่วัดภูแกลบนะครับ เดินทางมาได้นะครับพรุ่งนี้นะครับ เพิ่นมีงานใหญ่ด้วยครับ มีการเฉลิมฉลองกันยิ่งใหญ่มากนะครับ สำหรับสายบุญนะครับ ที่อยากจะเดินทางมาร่วมทำบุญที่วัดบรรพตสันติวันนะครับ หรือว่าวัดบ้านภูแกบนะครับ เดินทางมาได้ด้วยครับ เด้อ วัดบ้านภูแกบนะครับ อยู่ที่บ้านมหาชัยนะครับ หมู่ 9นะครับตำบลมหาชัย อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดินทางมาได้ด้วยครับ เด้อพรุ่งนี้นะครับกับมี หมอลำพร้อมด้วยครับเด้อหมอลำกลางเว้นนะครับ เดินทางมาทำบุญด้วยกันนะครับทำบุญเพื่อหนุนดวงนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อตำลาวนะครับกระปู่องค์ดำนะครับ มารอลุ้นกันนะครับ ตัวแรกนะครับ ปู่จะเขียนให้ตัวไหนนะครับ ตัวแรกนะครับ ปู่เขียนให้นะครับ เป็นเลข5นะครับผู้ใดเข้ามากสาธุเด้อครับได้ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ปู่องค์ดำเขียนให้ตัวแรกนะครับ เป็นเลข5นะครับ ท่านใดนะครับที่ยังไม่มีโชคลาภนะครับ ในวันพุธนะครับ วันศุกร์ก็ขอมีโชคลาภนะครับ อย่าเพิ่งท้อแท้เด้อครับเด้อชีวิตต้องเดินต่อไปนะครับ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับ งวดที่ผ่านมาบ่โชคดีนะครับงวดนี้ก็ขอโชคดีเด้อครับเด้อ ตัวแรกนะครับ ปู่เขียนให้ชัดเจนมากนะครับ เป็นเลข5นะครับ สาธุเด้อครับเด้อปู่เพิ่นเขียนให้ชัดเจนดีนะครับ อ่ะก็ขอขอบคุณ FC หลายๆท่านนะครับ ผู้ใดบ่ได้เอ่ยนามก็ขอโทษเด้อครับเด้อที่ได้ร่วมทำบุญนะครับ อ่ะงวดนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้บุญกุศลนะครับ ที่ท่านได้ร่วมทำมานะครับ ก็ย้อนกลับไปหาท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อครับ เด้อผู้ใดได้กำเงินร้อยก็ขอให้ได้กำเงินพันนะครับผู้ใดได้กำเงินพันขอให้กำเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเด้อครับเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับแอดมินจะไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของลูกกอกแมวของคุณป้ารำนะครับ จะเอาเงินไปให้ป้ารำนะครับ ไปซื้อหัวอาหารแมวพรุ่งนี้นะครับ ล่าสุดนะครับก็คุณแม่ สำรองนะครับ มั่นจาคีรีนะครับ และคุณแม่สำรวยนะครับ มหาสารคามนะครับ คุณแม่สำรวยเพิ่นมีเต็นท์รถเด้อครับเด้อเพิ่นมีเต็นท์รถมือสองคุณภาพดีราคาถูกนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ อยากได้รถมือสองคุณภาพดี ราคาถูก ทักทายมาทางแอดมินบุญธรรมนำโชคเลยเด้อครับเด้อ 064-631-0528 นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชม รถของคุณแม่สำรวยมหาสารคามนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณแม่สำรวยด้วยนะครับ เพิ่นบอกว่า ให้ ไปซื้อหัวอาหารแมว200 บาทนะครับก็ให้แอดมินบุญธรรมนำโชค200 บาทนะครับขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ งวดนี้วันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่31นะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภ ของปู่องค์ดำนะครับเดี๋ยวลูกกอกแมวนะครับเดี๋ยวไปรอลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับ อ่ะตัวแรกนะครับ ปู่เป็นเขียนให้เป็นเลข5นะครับ มารอลุ้นนะครับตัวที่2ปู่จะเขียนให้ตัวไหนนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับขอให้โชคมันหมานเด้อครับเด้อ ปูเป็นเขียนให้ชัดเจนนะครับตัวแรกเป็นเลข5นะครับตัวที่2มารอลุ้นกันนะครับ น่าจะเป็นเลข7นะครับ สาธุเด้อปูเด้อ บุญธรรมนำโชคนะครับ เมื่อวานบ่โชคดีแต่กระสือผลไม้มาเปลี่ยนให้ปูทุกอย่างนะครับพร้อมน้ำดื่มนะครับเพราะว่าเป็นสัจจาวาจาของบุญธรรมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปลี่ยนผลไม้ให้ใหม่นะครับก็เลยได้ซื้อ มาให้ปูนะครับ สาธุเด้อปูเด้อ ขอให้ลูกหลานนะครับพร้อม FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับให้ไปตำลาวนะครับวันศุกร์ที่31มกราคม2568นะครับปูเขียนให้ชัดเจนมากครับตัวแรกนะครับ5นะครับตัวที่2เป็นเลข7นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนำกันเด้อครับเดี๋ยวตัวที่3ปูเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ เป็นบรรยากาศอยู่ทุ่งนาเด้อครับเด้อ มันจะมีเสียงเขียดฮ้องนะครับ ท่านใด FC ท่านใดนะครับสงกรานต์นะครับ สงกรานต์เด้อครับเด้อเดี๋ยว มากิน ข้าวใหม่นาปังกับบุญธรรมนำโชคเด้อครับเด้อตอนนี้กำลังเขียวอยู่นะครับโอ้ยกำลังอะไรอยู่ครับ ประมาณวันที่ไม่เกินวันที่10 เมษายนนะครับก็จะได้เกี่ยวนะครับ ผู้ใดเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับหรือว่ามาจากต่างจังหวัดนะครับเดินทางมาได้เลยครับเด้อทุ่งนาของแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ เดี๋ยวมากินข้าวใหม่นาปังนำกันเด้อครับเด้อสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ว่าปู่องค์ดำจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ ตัวที่ 3 นะครับ ตัวแรกนะครับ ปู่เขียนให้เป็นเลข 5 นะครับ ตัวที่ 2 เป็นเลข 7 นะครับผู้ใดเข้ามากสาธุเด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ให้ไปตำลาวนะครับ ในวันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2568 นะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อจะได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ โอ้ปู่บรรโยคนเด้อครับเด้อ วันนี้แอดมินก็ได้ซื้อธูปซื้อเทียนมาให้ปู่ใหม่ทั้งหมดนะครับ โอ้ปู่ซื้อเทียนชัยมาให้เด้อขอให้วันศุกร์ ก็ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภ นะครับ ในวันศุกร์เด้อปู่เด้อ FC ท่านใดนะครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภไปนำกันเด้อครับเด้อกับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่องค์ดำนะครับ ปู่ให้ไปตำลาวเด้อปู่เด้อ ในวันศุกร์ที่ 31 นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภไปนำกันเด้อครับเด้อ ปู่เขียนให้ตัวแรกนะชัดเจนมากนะครับ เป็นเลข 5 นะครับ ตัวที่ 2 เป็นเลข 7 นะครับ ตัวที่ 3 มารอลุ้นกันนะครับ ปู่มันจะเขียนให้ตัวใดนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็สาธุเด้อครับเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ ให้ไปตำลาวเด้อปู่เด้อให้ไปตำลาวมืออื่นเด้อปู่เด้อในวันศุกร์ที่ 31 ผู้ใดเข้ามาก็สาธุเอานะครับ ซอยกันเมืองเด้อครับเด้อว่าปู่เพิ่นเขียนให้ตัวใดนะครับ ตัวที่ 3 นะครับ ตัวแรกเป็นเลข 5 นะครับ ตัวที่ 2 เป็นเลข 7 นะครับ ตัวที่ 3 เป็นเลข 6 นะครับ สาธุปู่ ปู่เขียนให้ชัดเจนนี้นะครับ ธูปกระแตกพร้อมโอ้สาธุเด้อปู่เด้อขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภนะวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าจะได้เงินไปร่วมทำบุญนะครับ ที่ วัดบรรพตสันติวันนะครับจะไปซื้อน้ำดื่มให้เพิ่นเด้อครับ เด้อขอให้ปู่ให้โชคนะครับพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่นมีงานใหญ่วันที่ 1เด้อครับ เด้อ วัด บรรพตสันติวันหรือว่าวัดบ้านภูแกบนะครับสำหรับ FC สายบุญนะครับอยากร่วมทำบุญนะครับ อยากมาซื้อน้ำมาถวายที่ทางวัดนะครับทำบุญเพื่อหนุนดวงกะทักทายทั้งแอดมินมาได้เด้อครับเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตำราวของปู่องค์ดำนะครับ576นะครับ675นะครับผู้ใดเข้ามาก็สาธุเด้อครับเด้อ ก็อย่าลืมตัดวิน2ตัวเด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางตัวเลขโชคลาภ ของปู่องค์ดำนะครับไปตำลาววันพรุ่งนี้นะครับ31 มกราคม 2568 นะครับ ขอบคุณ สำหรับสายบุญทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับไปตามตัวเลขแนวทางกับลูกกอกแมวของคุณประรำนะครับน้องข้าวทิพย์นะครับเพิ่นจะเขียนให้ตรงกันบอกกับองค์ปู่ดำนะครับ กะรอติดตามนะครับเด้อ กดติดตามไว้รอนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับพรุ่งนี้ขอให้รวยขอให้รวยนะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ